พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อัชราพันธ์ ชัยสถาน ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนาย มีเพื่อนจากใน Facebook นะคะ ได้ส่งข้อความมาปรึกษาว่า ในกรณีที่ว่าได้ทำการให้เพื่อนอีกคนนึงยืมเงินไป แต่ว่าไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมกัน แต่ว่ามีข้อความแชทในทางไลน์จะถือว่าเป็นการทำสัญญากู้ยืมไหม สามารถฟ้องร้องได้ไหม แชทขอยืมเงินนะคะ เท่ากับการทำสัญญากู้ยืมเงิน ปัญหาการให้ยืมเงิน แต่ผู้ยืมไม่นำเงินมาคืนนะคะ และเมื่อแจ้งความดำเนินคดีก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือหรือสัญญากู้ยืมเงิน ที่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้ยืม หรือเพียงแต่การพูดคุยสนทนาการผ่านทางสังคมออนไลน์เท่านั้น ในกรณีเช่นนี้ เจ้าหนี้สามารถใช้การสนทนาผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นหลักฐานการกู้ยืมเงิน หรือฟ้องคดีได้ โดยถือว่าข้อความดังกล่าวเป็นหนังสือและเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงิน โดยให้รวบรวมหลักฐานดังนี้นะคะ 1. หลักฐานข้อความการสนทนาการขอกู้ยืมเงิน ผ่านแชทหรือกล่องข้อความออนไลน์ 2. หลักฐานบัญชีของผู้กู้ยืมเงิน 3. หลักฐานการโอนเงินผ่านธนาคาร หรือแอปพลิเคชันทางธนาคาร หากชื่อผู้บัญชีใช้ในสื่อสังคมออนไลน์ กับชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารไม่ตรงกัน ควรให้ผู้กู้ยืมเงินยืนยัน และอธิบายว่าบัญชีธนาคารเป็นของใคร และเกี่ยวข้องยังไงกับผู้ขอกู้ยืมเงิน หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจไปนะคะ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ไลค์ ขอบคุณที่แชร์ ขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ดิฉัน อัชราพันธ์ ชัยสถาน ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนาย สวัสดีค่ะ